เรื่องนี้คุณผู้หญิงต้องฟังเลยนะคะ เป็นนายหน้าปล่อยเช่าคอนโดแล้วเป็นผู้หญิงเวลาที่ไปเปิดห้องไม่ว่าจะเป็นเจ้าของห้องนะคะ ไปไปไปเจอเจ้าของห้องเป็นผู้ชายแบบนี้นะคะ หรือว่าไปเจอลูกค้าผู้เช่าที่เป็นผู้ชายแล้วเราไปเปิดห้องเนี่ยแล้วเราไปคนเดียว เราต้องระมัดระวังตัวอะไรบ้างนะคะ ลูกศิษย์ครูเบญหลายคนว่าครูเบญเราจะมีวิธีการป้องกันตัวหรือว่าระมัดระวังตัวเรายังไง เพราะว่าเวลาไปลงพื้นที่คือไปคนเดียวไม่ได้พาใครไปนะคะครูเบญก็จะมาบอกเทคนิคแล้วก็วิธีการป้องกันตัวระมัดระวังตัวนะคะ เพราะว่าครูเบญเองก็เป็นคนหนึ่งที่เวลาที่ไปเปิดห้องก็ไปคนเดียวนะคะทำงานคนเดียวเพราะว่าเราเป็นนายหน้าอิสระใช่ไหมคะ ถ้าเรารู้ว่า เรากำลังเจอเจ้าของห้อง อันนี้พูดใน part ของเจ้าของห้องนะคะแล้วเป็นผู้ชายแล้วแล้วแล้วไปด้วยกันสองคนแบบนี้นะคะ ก่อนเข้าห้องนะคะ คือจริงๆแล้วถ้าเราเจอเจ้าของที่เป็นสุภาพบุรุษเขาก็จะเปิดห้องไว้ให้เราเลยนะคะ เปิดห้องหมายถึงว่าเปิดประตูอ่าไว้ให้เราเลยโดยที่ไม่ปิดประตูนะคะ แล้วก็ให้เราไปถ่ายรูปถ่ายวิดีโอตามที่เราต้องการ แต่ถ้าเรานะคะ แต่ถ้าเราเนี่ยจริงๆแล้วเราสามารถที่จะจัดการได้ก่อนนะคะ ก็คือพูดขออนุญาตได้ก่อนเลยว่าขออนุญาตเปิดประตูห้องทิ้งไว้นะคะอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็เข้าไปถ่ายรูปแล้วถ่ายวิดีโอหรือว่าคุยกับเจ้าของค่อยมาคุยตอนส่วนกลางก็ได้รายละเอียดของห้องนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ คุณต้องดูด้วยนะคะ ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการคุยในการดูด้วยว่าตั้งแต่ข้างล่างคอนโดเนี่ยนะคะ คุณเจอเจ้าของแบบนี้นะคะอ่า ลักษณะแบบนี้คุยแล้วรู้สึกยังไง รู้สึกไม่ไว้วางใจไหม รู้สึกกลัวไหม หรือว่ารู้สึกแบบไม่โอเคไหม ถ้าคนรู้คุณรู้สึกแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ย เออ คุณอาจจะขอไปดูให้เจ้าของพาไปดูส่วนกลาง แล้วก็อาจจะไปดูห้องแป๊บนึง แล้วก็ขออนุญาตเปิดประตูทิ้งไว้แบบนี้นะคะ เออ แล้วคุณก็ รีบไปดูส่วนกลางเป็นต้นแบบนี้นะคะ ก็คือไม่ไม่ไม่ใช้เวลาในห้องที่นานจนเกินไปอะไรประมาณนี้เนาะ ก็คือสามารถพูดได้เลยนะคะในฝั่งของลูกค้าก็เช่นกันนะคะ ถ้าคุณพาลูกค้าไปแล้ว ลูกค้ามาคนเดียวแล้วเจ้าของก็ไม่ได้มาเปิดห้องกับเราแล้วเราก็ไปคนเดียวแล้วลูกค้าเป็นผู้ชายมา ลักษณะการทำงานคล้ายเดียวกันนะคะ เหมือนกันนั่นแหละนะ ก็คือคุณก็ บอกลูกค้าเลยขออนุญาตเปิดห้องทิ้งไว้นะคะแล้วก็ให้ลูกค้าเดินเยี่ยมชมห้องไปนะคะ คุณก็ อยู่ใกล้ประตูมากที่สุดก็คือให้ลูกค้าเดินเข้าไปในห้อง คุณก็พยายามอยู่ใกล้ประตูนะคะ แล้วก็ รีบคุย process นะคะ หรือว่ารีบคุยรายละเอียดเกี่ยวกับห้อง หรือว่าให้ลูกค้าเดินดูเสร็จ แล้วก็รีบบอกลูกค้าว่า ไปดูในส่วนกลางแบบนี้นะคะไปดู part ส่วนกลางแล้วคุยค่อยคุณค่อยไปคุยรายละเอียดห้องตรงส่วนกลางก็ได้ที่มันมีคนเยอะๆแบบนี้นะคะ จะได้แบบไม่ใช้เวลาอยู่ในในห้องนานจนเกินไปสองคนอะไรแบบนี้นะคะ แต่คุณก็เช่นเดียวกันคุณก็ต้องใช้วิจารณญาณในการดูด้วยนะคะ ว่าลูกค้าคนนี้เป็นแบบไหนน่าไว้วางใจไหมน่ากลัวขนาดไหนอะไรแบบนี้นะคะ อันนี้พูดในเคสที่ คุณไปกับเขาสองคนแล้วเขาไม่มีใครมาด้วยแบบนี้นะคะ แต่ถ้าแบบคุณรู้สึกว่า ไปในหน้างานจริงแล้วมันแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วก็รู้สึกกังวลหรือว่ากลัวคุณอาจจะแกล้งโทรศัพท์หรือว่าโทรศัพท์จริงก็ได้ไปหาเพื่อน หาแฟนหาญาติหรือว่าหาใครก็ได้นะคะที่ทำให้เขารู้สึกว่า มีคนอยู่ในสายเราอยู่นะอะไรประมาณนี้หรือว่า ถ้าสมมุติว่าคุณ กำลังพาลูกค้าหรือว่าผู้เช่ามาคุณอาจจะ คุยกับเจ้าของก็ได้นะคะหรือว่าวิดีโอคอลกับเจ้าของก็ได้ให้เจ้าของดูคัดเลือกลูกค้าอันนี้ก็เป็นอีก choice หนึ่งนะคะที่ สามารถที่จะทำได้เพราะว่าถ้าเป็น choice นี้เนี่ยเจ้าของเขาก็จะมีโอกาสได้ได้เห็นลูกค้าตัวจริงด้วยนะคะเพราะว่าบางทีก็เป็นการแก้ปัญหา ที่ว่า พาลูกค้ามาแล้วแล้วเจ้าของมาเจอลูกค้าจริงๆแล้วไม่ชอบอะไรแบบนี้นะคะคือจริงๆแล้วเวลาที่เราพาลูกค้ามาเนี่ยเราควรที่จะให้เจ้าของได้ดูลูกค้าด้วยนะคะว่าลูกค้าเป็นไทนี้ไทนี้รูปร่างลักษณะอะไรแบบนี้เจ้าของโอเคไหมแบบนี้เป็นต้นนะคะเนาะแต่ถ้าเป็นแบบใน part ที่เป็นเจ้าของห้องที่เราไปเจอเจ้าของห้องนี่แหละนะคะอันเนี้ยคุณอาจจะต้องถ้าหน้างานมันแบบว่า ดูไม่โอเคแบบนี้นะคะคุณก็ต้องรีบปลีกตัวออกมานะคะหรือว่าโทรศัพท์คุยขออนุญาตออกไปคุยโทรศัพท์สักครู่นะคะหรือว่าอะไรแบบนี้นะคะคุณก็ต้องหาวิธีเอาตัวรอดหรือว่าเอ่อบอกเขาเลยว่าโอเคค่ะดูห้องประมาณนี้นะคะอาจจะไม่ต้องไปถ่ายวิดีโอแล้วก็ได้ได้รูป ดูแล้วลักษณะแบบนี้แล้วถ่ายถ่ายถ่ายภาพรวมแล้วก็รีบออกมาแบบนี้นะคะอันนี้ก็คือเป็นการระมัดระวังตัวเบื้องต้นนะคะหรือว่า ก่อนหน้าที่คุณจะไปเปิดห้องคุณอาจจะต้องเอ่อ ดูรายละเอียดเจ้าของห้องหรือว่าลูกค้ามาเบื้องต้นสมมติว่าคุณได้เฟซเจ้าของคุณได้เจ้าของห้อง ได้ซับเนี่ยมาจาก Facebook ซึ่งเป็นเจ้าของห้องคุณอาจจะต้องไปลองส่อง Facebook เจ้าของดูว่าเป็นแบบไหนยังไงรูปร่างหน้าตายังไงลักษณะนิสัยแบบไหนโพสอะไรยังไงน่ากลัวไหมหรือว่าเป็นยังไงเป็นเจ้าของจริงๆไหมอะไรแบบนี้นะคะลูกค้าก็เช่นกันนะคะลองเอา อีกอย่างลองเอาเบอร์โทรไป search Google ดูซิว่ามีประวัติอะไรยังไงขึ้นไหมประวัติอาชญากรรมไหมหรือว่าคดีอะไรต่างๆไหมแบบนี้นะคะอันนี้ก็คือ เป็นพูดใน part ที่บางคนกลัวสุดๆในการที่ ไปเจอคนแปลกหน้าแล้วต้องไปอยู่ด้วยกันสองคนไปในห้องแบบนี้นะคะเราก็ลองเอาไปปรับใช้ดูนะคะว่าคุณ รู้สึกสบายใจในการทำงานแบบไหนเวลาคุณไปเปิดห้องคนเดียวแบบนี้เนาะเออหรือว่าคุณจะเวลาไปเปิดห้องแล้วคุณไม่สบายใจเลยคุณก็พาเพื่อนไปด้วยแบบนี้นะคะหรือว่าพาคนที่ไว้วางใจไปเปิดห้องด้วยแบบนี้เป็นต้นนะคะหรือว่าคุณอาจจะเช็คกับเจ้าของหรือว่าลูกค้าก่อนว่าเขามากันกี่คนจะได้เตรียมน้ำไว้ให้อะไรประมาณนี้นะคะเออขออนุญาตถามเขาก่อนก็ได้มาเปิดห้องกี่คนคนก็จะได้เตรียมตัวแล้วก็เตรียมใจแบบไว้แบบนี้นะคะเนาะเออลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้ดูนะคะแล้วก็ใครใช้หรือว่าใครใช้เทคนิคไหนอยู่ทำในหน้าอยู่ก็ลองเม้นมาบอกครูเบนได้แล้วก็ เพื่อนๆก็จะได้ประโยชน์ด้วยคือเรามาแบ่งปันเรามาแชร์สิ่งที่เป็นประโยชน์ให้กับ คนอื่นๆนะคะยิ่งเราแชร์ยิ่งเราให้เรายิ่งได้นะคะทุกคนอืม เราก็จะมาสร้างสังคมนายหน้าให้เป็นสังคมที่น่าอยู่มากยิ่งขึ้นน่าทำงานมากยิ่งขึ้นเจอเพื่อนนายหน้าเราก็จะได้เจอคนที่ดีมากยิ่งขึ้นแบบนี้นะคะใครทำแบบไหนอยู่ก็เม้นมานะคะหรือว่าใครเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์จะเอานำเอาไปปรับใช้ยังไงก็เม้นมานะคะพิมพ์มาว่าเป็นประโยชน์ให้ครูเบญมีกำลังใจในการที่จะอัดคลิปแบ่งปันแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆแบบฟรีที่หน้าเพจหน้า TikTok หน้า YouTube อะไรต่างๆนานานะคะเออถ้าใครเห็นว่าเป็นประโยชน์ครูเบญก็จะเออรู้สึกโอเคสิ่งที่ฉันทำฟรีเนี่ยเป็นประโยชน์ฉันก็จะได้ทำอีกเรื่อยๆแบบนี้แต่ถ้าแบบเงียบกริบเลยอย่างเงี้ยเฮ้ยสิ่งที่ฉันทำเนี่ยเป็นประโยชน์จริงหรือเปล่าอย่างนี้นะคะโอเคค่ะอย่าลืมกดหัวใจอย่าลืมกดแบ่งปันให้คนที่คุณรักด้วยนะคะแท็กเพื่อนที่คุณรักอยากให้เขามาทำนายหน้าอยากให้เขามาหาเงินให้เขามาฟังนะคะจะได้เป็นลู่ทางในการทำมาหาเงินนะคะเนาะแล้วก็แชร์ไปนะคะแชร์ไว้จะได้เก็บไปดูหรือว่า คลิปไว้บันทึกไว้มาตามดูย้อนหลังแชร์ไว้ตามดูย้อนหลังได้นะคะคลิปนี้เพียงเท่านี้ค่ะมีอะไรคอมเมนต์มานะคะ